ใน สอง คลิปนี้เราได้ดูเรื่องความสำเร็จของ Einstein ไปแล้ว ด้วยทฤษฎี Special Relativity ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา งั้นวันนี้เรามาดูเรื่องความผิดพลาดของเขากันบ้าง Einstein ถือว่าเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ให้กำเนิดทฤษฎีของ Quantum Physics ในยุคแรกๆ ที่จุดกำเนิดของ Quantum Physics Einstein เป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่เห็นว่าแสงที่เราเคยคิดว่าเป็นคลื่น สามารถถูกอธิบายในเชิงของอนุภาคได้ด้วย ซึ่งก็คืออนุภาคโฟตอนที่เรารู้จักทุกวันนี้ แต่ผ่านไปเรื่อยๆ ตอนที่ทฤษฎีของ Quantum Physics เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ Einstein ก็เริ่มเกิดความรู้สึกไม่ชอบทฤษฎีนี้ จนวันหนึ่งเขาได้เขียน paper หนึ่งที่ถามคำถามว่า Quantum Physics เป็นทฤษฎีที่สมบูรณ์จริงๆ หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปัญหาของ Einstein กับ Quantum Physics คืออะไร ก่อนที่เราจะเข้าใจได้ว่าปัญหาของ Einstein คืออะไร เราต้องเข้าใจ สอง อย่างหลักๆก่อน อย่างแรกก็คือ Entanglement สมมติว่าเรามี particle สองตัว particle A กับ particle B ถ้า particle สองตัวนี้มาสัมผัสกันเมื่อไหร่ เราต้องเปลี่ยนวิธีที่เราพูดถึง particle สองตัวนี้ หลังที่มาสัมผัสกันแล้ว เราจะไม่สามารถบอกได้ว่า นี่คือสมการของ particle A และนี่คือสมการของ particle B แต่เราต้องอธิบาย particle A กับ B ด้วยสมการเดียวกัน เหมือนกับมันเป็นวัตถุเดียวกัน ซึ่งผลลัพธ์ของการคิดแบบนี้ก็คือ คุณสมบัติของ particle A กับ particle B จะมีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งเราเรียกว่า entanglement และในบางสถานการณ์ ถ้า particle A กับ particle B มี entanglement กันจริง ๆ มันแปลว่า ถ้าผมวัดสถานะของ particle A ผมจะบอกได้ทันทีว่าสถานะของ particle B เป็นยังไง สมมติว่าเราพยายามวัดค่าที่เรียกว่า spin เราไม่ต้องคิดมากว่า spin คืออะไร เราแค่ต้องรู้ว่าสำหรับสถานการณ์นี้ spin ของเราสามารถชี้ได้ สอง ทิศทาง spin up ซึ่งก็คือขึ้น หรือว่า spin down ซึ่งก็คือลง สำหรับ particle ที่อยู่ในสถานะนี้ ก่อนที่เราจะวัดมัน เราจะไม่รู้ว่า particle ตัวนี้อยู่ในสถานะ spin up หรือว่า spin down ในเชิงของ math เราก็ต้องเขียนว่ามันจะเป็น spin up กับ spin down ในเวลาเดียวกัน ซึ่งเราจะเขียนแบบนี้ และสำหรับ particle B ก็เช่นกัน particle A กับ particle B ยังไม่มีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งแปลว่ามันก็จะแยกกันอยู่เหมือนเดิม สมมติว่า particle A กับ particle B สัมผัสกันแล้ว เกิดอะไรสักอย่าง ซึ่งทำให้ spin ของมันเชื่อมโยงกัน spin ของมันก็อาจจะหน้าตาแบบนี้ แทนที่เราจะเขียน หนึ่ง สมการสำหรับ particle A และ หนึ่ง สมการสำหรับ particle B เราจะเขียนอันเดียวที่สามารถอธิบายได้ทั้ง A และก็ B สมการนี้อาจจะดูยากนะครับ แต่หลักการของมันง่ายมากๆ สมมติว่าผมมีแค่ particle A และผมวัดสถานะของมันว่า spin ของมันชี้ขึ้นเป็น spin up สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวแปรที่ สอง จะหายไปทันที ถ้า spin ของ particle A เป็น spin up เราก็จะรู้ว่าเราอยู่ในเคสที่ หนึ่ง สถานการณ์ที่ spin ของ particle A ชี้ขึ้นก็คือตัวแปรนี้ ซึ่งแปลว่าตอนที่เราวัดมันเมื่อไหร่ มันจะเกิดการ collapse ที่ทำให้เหลือแค่ตัวแปรชุดแรก ซึ่งทำให้เราบอกได้เลยว่าสถานะของ B จะต้องชี้ลง ในสถานการณ์นี้ spin ของ particle A กับ particle B จะตรงกันข้ามกันตลอด แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานการณ์นี้ตลอดว่า spin ของมันจะตรงกันข้ามกัน หลักการของ entanglement ก็มีแค่นี้ ถ้าผมวัด particle ตัวหนึ่งที่ถูก entangle กับ particle อีกตัวหนึ่ง ผมก็จะบอกได้ทันทีว่าสถานะของ particle อีกตัวหนึ่งมันคืออะไร หลักการที่ สอง ก็คือกฎของ Heisenberg's uncertainty principle กฎข้อนี้บอกเราว่าเราไม่สามารถรู้ทั้งตำแหน่งและก็โมเมนตัมของ particle ตัวหนึ่งได้ในเวลาเดียวกันด้วยความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราต้องการรู้ตำแหน่งของ particle ตัวนี้ด้วยความแม่นยำที่สูงขึ้น เราก็ต้องรู้โมเมนตัมของมันด้วยความแม่นยำที่น้อยลง หรือว่าถ้าเราอยากรู้โมเมนตัมของมันมากขึ้น เราก็ต้องรู้ตำแหน่งของมันน้อยลง กฎข้อนี้ดูแปลกนะครับ แต่มันคือพื้นฐานของ Quantum Physics เลย เราไม่สามารถมีทฤษฎีควอนตัมได้โดยที่ไม่มีกฎข้อนี้ สิ่งที่สำคัญนะครับ กฎข้อนี้ไม่ได้แค่บอกว่าเราไม่สามารถวัดค่าพวกนี้ได้ แต่ว่ามันบอกว่าค่าพวกนี้ไม่มีให้เราวัด เหตุผลที่เราไม่สามารถวัดตำแหน่งกับโมเมนตัมได้ ไม่ใช่เพราะว่าอุปกรณ์ของเราดีไม่พอ แต่ว่า particle พวกนี้มันมีตำแหน่งกับโมเมนตัมที่ไม่แน่นอนจริงๆ ถ้าเข้าใจสองอย่างนี้แล้ว เรามาดูกันนะครับว่าปัญหาของ Einstein คืออะไร Einstein ได้ร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์อีกสองคน โพดอลสกี้กับโรเซนเพื่อเขียน paper นี้ Can a quantum mechanical description of reality be considered complete? เขาถามว่า Quantum Physics เป็นทฤษฎีที่สมบูรณ์หรือเปล่า Einstein ไม่ได้พยายามบอกว่า Quantum Physics มันผิด เขาพูดอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าการทดลองทุกอันเป็นไปตามผลของ Quantum Physics จริงๆ แต่สิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือ Quantum Physics เป็นทฤษฎีที่สมบูรณ์หรือยัง หรือว่ามันมีทฤษฎีอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น ที่สามารถอธิบายความแปลกของ Quantum Physics ได้ เขาก็เลยคิดการทดลองขึ้นมา คอนเซ็ปต์ที่สำคัญคือคอนเซ็ปต์ของ realism Einstein โพดอลสกี้กับโรเซนบอกว่า สมมติว่าเรามีตัวแปรอะไรสักอย่างที่เราสามารถบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามันคือค่าอะไร โดยที่เราไม่ต้องวัดมันก็ได้ ตัวแปรนี้ควรจะถือว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง สมมติว่าเรามี particle A กับ particle B แล้วเราเอา particle สองตัวนี้มา entangle กันเหมือนในตอนแรกเลย แล้วเราเอา particle สองตัวนี้ไปแยกกันเป็นระยะทางที่ไกลมากๆ สมมติว่าผมวัดตำแหน่งของ particle A ตามหลักการของ entanglement ผมสามารถคำนวณได้เลยว่าตำแหน่งของ particle B ควรจะอยู่ที่ไหน ด้วยความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ต้องไปวัด particle B ก็ได้ งั้นตามหลักของ realism เมื่อกี้นี้ เราก็จะสรุปว่าโมเมนตัมของ particle B เป็นค่าที่มีอยู่จริง และเป็นค่าที่เรารู้เป๊ะๆเลย Einstein ก็เลยเขียนต่อว่าในสถานการณ์นี้ตำแหน่งของ particle B เป็นตำแหน่งที่มีอยู่จริง และเราสามารถรู้มันเป๊ะๆ โมเมนตัมของ particle B ก็เป็นโมเมนตัมที่มีอยู่จริง และเราสามารถรู้มันเป๊ะๆได้ ซึ่งขัดกับหลักการของ Heisenberg Uncertainty Principle ซึ่งบอกเราว่าเราไม่สามารถรู้ทั้งตำแหน่งและก็โมเมนตัมได้ในเวลาเดียวกัน นี่ก็คือ EPR Paradox ซึ่งคือหลักการที่นักวิทยาศาสตร์สามคนนี้ใช้เพื่อบอกว่า Quantum Physics เป็นทฤษฎีที่ไม่สมบูรณ์ แต่แค่นี้ยังไม่พอ Einstein มี paper ที่เขาเขียนเอง ซึ่งไฮไลท์ปัญหาอีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับ Quantum Physics จำได้ไหมครับว่าในตอนแรกตอนที่เราวัดสถานะ entanglement ของเรา มันทำให้ระบบเปลี่ยนแปลง จากการที่เรามีตัวแปรสองชุด มันเหลือแค่ชุดเดียว ถ้าเราเรียงสมการของเรา เราจะเห็นว่า entanglement เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นทันทีที่เราวัด particle A เลย งั้นแปลว่า particle สองตัวนี้มีผลต่อกันเร็วกว่าที่แสงจะเดินทางระหว่าง particle สองตัวนี้ได้ ซึ่งสองอย่างนี้ก็คือปัญหาของ Quantum Physics Einstein ก็เลยคิดทฤษฎีใหม่ออกมา ซึ่งเขาตั้งชื่อว่า hidden variable theory ซึ่งทฤษฎีนี้บอกว่าตอนแรกที่เราเขียนสถานะของ particle ของเรา ว่าเป็นขึ้นกับลงในเวลาเดียวกันมันผิด Einstein บอกว่ามันจะต้องมีค่าอะไรบางอย่างเบื้องหลัง particle พวกนี้ ซึ่งบอกมันว่ามันคือ spin up หรือ spin down ซึ่งค่าตัวนี้ก็คือ hidden variable ของเขา มันแค่เป็นค่าที่เราไม่สามารถวัดได้ แต่หลักการที่สำคัญก็คือ particle มันรู้อยู่แล้วว่ามันคือ spin ขึ้นหรือลง เราแค่ไม่สามารถมองเห็นมันได้ และภายใต้ทฤษฎีนี้ Einstein ก็อธิบาย Entanglement เหมือนถุงมืออยู่ในกล่อง สมมติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีถุงมือข้างซ้ายข้างหนึ่ง และข้างข้างขวาข้างหนึ่ง ถ้าเราเอาถุงมือสองข้างนี้ใส่เข้าไปในกล่อง และแยกมันเป็นระยะทางไกลเท่าไหร่ก็ได้ สมมติว่าเราเปิดกล่องออกมา และเห็นว่ากล่องที่เรามีอยู่เป็นถุงมือข้างซ้าย เราก็จะบอกได้ทันทีว่าถุงมือของอีกกล่องหนึ่งจะต้องเป็นถุงมือข้างขวา ซึ่งกระบวนการนี้สามารถเกิดขึ้นที่ระยะทางที่ไกลเท่าไหร่ก็ได้ โดยที่มันไม่ต้องมีการส่งสัญญาณผ่านกัน ปัญหาก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าทฤษฎี hidden variable ของ Einstein มันถูกต้อง หรือว่าทฤษฎีของ Quantum Physics มันถูกต้อง ในเมื่อผลลัพธ์ของมันก็เหมือนกัน ปัญหานี้คือปัญหาที่ Einstein กับนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งนิวส์บอร์เถียงกันเป็นเวลาหลายปี ทั้ง Einstein และก็นิวส์บอร์ถือว่าเป็นคนที่ให้กำเนิด Quantum Physics ทั้งคู่ แต่ว่าทั้งสองคนนี้จะไม่มีวันได้รู้คำตอบว่าใครถูกกันแน่ ถ้าเราอยากรู้ว่าทฤษฎีไหนมันถูกต้อง เราก็ต้องหาสถานการณ์ที่ สอง ทฤษฎีนี้ให้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ว่าทำยากนะครับ เพราะในเชิงของ math สองทฤษฎีนี้มันคล้ายกันมากๆ แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน อย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือ ตอนที่เราวัดค่าสปิน เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะวัดมันด้วยแกนอะไร สมมติว่าผมเลือกที่จะวัดมันด้วยแกน z ซึ่งคือแกนนี้ ผลของมันก็คือมันจะเป็นขึ้นหรือว่าลงเมื่อเทียบกับแกน z ถ้าผมเลือกที่จะวัดมันด้วยแกน x ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ มันจะชี้ขึ้นหรือว่าลงเมื่อเทียบกับแกน x ซึ่งมันคือการวัดแบบนี้ที่ทำให้ผลลัพธ์มันต่างกันสำหรับการทดลองนี้เราต้องใช้ทั้งหมด สาม แกน แกน A แกน B และก็แกน C สมมติว่าเรามี particle A กับ particle B เหมือนเดิม ซึ่งอยู่ในสถานะตรงกันข้ามกันเหมือนเดิม ถ้าเราใช้ทฤษฎี hidden variable ของ Einstein มันจะบอกว่าสำหรับทั้ง สาม แกน มันจะมีค่าอะไรสักอย่างอยู่แล้ว ซึ่งบอกมันว่ามันต้องอยู่ตรงกันข้ามกัน เรามีทั้งหมด แปด สถานการณ์ที่เป็นไปได้ อย่างแรกก็คือ particle A จะชี้ขึ้นทั้ง สาม แกนเลย ซึ่งแปลว่าตามหลักของ hidden variable particle B ก็ต้องชี้ลงทั้ง สาม แกน อันที่ สอง ก็คือ particle A จะชี้ขึ้นสำหรับ A กับ B และก็ชี้ลงสำหรับ C และสำหรับ particle B สถานะก็ต้องตรงกันข้ามกัน แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ ทั้งหมด แปด สถานการณ์ ในการทดลองนี้เราจะมี lab สอง อัน lab หนึ่งที่วัด particle A และ lab หนึ่งที่วัด particle B โดยที่ทั้งสอง lab จะเลือกมั่วๆเลยว่าเขาจะใช้แกน A B หรือ C โดยที่เขาจะไม่บอกอีก lab หนึ่งว่าใช้อะไร ในสถานการณ์นี้เราจะสามารถคำนวณได้ว่าโอกาสที่ผลของทั้งสอง lab จะตรงกันคือเท่าไหร่ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ หนึ่ง หรือสถานการณ์ที่ แปด ทั้งสอง lab จะได้ผลที่ตรงกันข้ามกันตลอด ไม่ว่าเขาจะเลือกแกนไหนก็ตาม แต่สำหรับสถานการณ์อื่น ถ้าเราเลือกแกนที่ไม่เหมือนกัน โอกาสที่เราจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามกันคือหนึ่งส่วนสาม ซึ่งแปลว่าถ้าสอง lab นี้เลือกแกนที่ไม่ตรงกัน โอกาสที่เขาจะได้ผลลัพธ์เดียวกันจะไม่เกิน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาการคำนวณนี้สำหรับ หก สถานการณ์ตรงกลาง มารวมกับสถานการณ์ที่ หนึ่ง กับสถานการณ์ที่ แปด มันแปลว่าถ้าเราพยายามวัดสปินตัวนี้ในแกนที่ไม่เหมือนกัน โอกาสที่เราจะได้สปินที่ตรงกันข้ามกันต้องมากกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าโอกาสที่เราจะได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันมันน้อยกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือทฤษฎี hidden variable ของ Einstein แล้วสำหรับ Quantum Physics มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราทำการคำนวณในหลักของ Quantum Physics ว่าโอกาสที่ถ้าเราวัดด้วยแกนที่ไม่ตรงกัน เราจะได้ผลลัพธ์เดียวกันมันคือเท่าไหร่ เราจะค้นพบว่าผลลัพธ์ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขัดกับ condition เมื่อกี้นี้ว่าโอกาสจะต้องต่ำกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง Quantum Physics กับทฤษฎีของ Einstein ถ้าเราไปทำการทดลองจริงๆ และคำนวณว่าโอกาสที่ถ้าเราใช้แกนที่ไม่ตรงกัน เราจะได้ผลลัพธ์เดียวกันคือเท่าไหร่ แล้วค้นพบว่าโอกาสนี้มันเกินกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะบอกได้ทันทีว่าทฤษฎีของ Einstein ผิด และทฤษฎีของ Quantum Physics ถูกต้อง ซึ่งทฤษฎีนี้เรียกว่า Bell's inequality จริงๆ แล้วนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นทฤษฎีนี้ จอห์น เบล คิดมันขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ว่า Einstein ถูกต้อง เขาก็เลยเขียนทฤษฎีของเขาในสถานการณ์ที่ Einstein ถูกต้อง แต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์ไปทำการทดลองนี้จริงๆ เขาได้ค้นพบว่าโอกาสนี้มันเกินกว่าค่าที่เบลคำนวณไว้ ซึ่งแปลว่า Einstein ผิด และ Quantum Physics ถูกต้อง ถึงจุดนี้มันอาจจะดูง่ายนะครับ เพื่อจะพิสูจน์ว่าทฤษฎีไหนมันถูกต้อง เราแค่ต้องออกไปทำการทดลอง แต่ว่ากว่าเราจะทำการทดลองนี้ จนมีเทคโนโลยีที่ดีพอที่จะปิดช่องโหว่ทั้งหมดที่เป็นไปได้ มันต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปี และนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการทดลองพวกนี้ ก็ได้รับรางวัลโนเบลด้วย เดี๋ยวเรามาฟังอาทิตย์หน้านะครับว่าทำไมมันถึงยากจังที่จะพิสูจน์ว่า Einstein ผิด ถ้าใครสนใจจะฟังเรื่องนี้ต่อก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ